นิทานอีสปเรื่องสุนัขจิ้งจอกและพวงองุ่น นานมาแล้วเจ้าสุนัขจิ้งจอกผู้เกียจคร้านตัวหนึ่ง มันได้ออกมาเดินเล่นเพื่อที่จะหาอาหารกิน และหากว่ามันได้เห็นต้นไม้ใหญ่สักต้นแล้วล่ะก็ มันก็จะอาศัยร่มเงาเพื่อที่จะนอนกลางวันสักหน่อย มันเดินมาเรื่อยๆจนถึงท้ายหมู่บ้านและแล้วมันก็ได้พบกับสวนองุ่นของชาวสวนที่ปลูกไว้ ซึ่งเต็มไปด้วยต้นองุ่นที่ออกลูกดกเต็มต้น มีลูกเล็กลูกใหญ่ปะปนกันเต็มไปหมด โดยเฉพาะต้นองุ่นใหญ่ที่มีอยู่หลายๆต้นนั้น มันมีผลที่ดูสุกงอมน่ากินมากกว่าต้นเล็กๆที่ผลยังดิบอยู่ เจ้าสุนัขจิ้งจอกเห็นอย่างนั้น จึงได้พูดว่า โอ้ ดูต้นองุ่นพวงนั้นสิ มันช่างมีผลสุกงอมน่ากินเสียเหลือเกิน คงไม่เสียทีที่ข้าอุตส่าห์เดินทางลัดเลาะเข้ามาตั้งไกล รสชาติมันคงจะหอมหวานกรอบอร่อยมากๆแน่ เจ้าจิ้งจอกพูด พร้อมปากของมันก็มีน้ำลายไหลออกมา ทันทีที่มันนึกถึงภาพของตัวเองกำลังได้ลิ้มรสชาติอันหอมหวานขององุ่น มันจึงได้กระโดดพุ่งตัวขึ้นไปยังต้นองุ่นอย่างสุดแรง เพื่อจะได้ใช้มือตะปบไปที่พวงองุ่นนั้นได้อย่างพอดี แต่ด้วยความสูงของต้นองุ่นทำให้มันไม่สามารถกระโดดเอื้อมไปได้ถึงพวงองุ่นนั้นเลย ซึ่งมันก็ทำอย่างนี้อยู่หลายๆครั้ง ซ้ำแล้วซ้ำอีก จนเริ่มเหนื่อยหอบ หลังจากความพยายามของมันไม่เป็นผล มันจึงได้แต่นั่งนิ่งเงียบ แล้วก็คิดหาวิธีอื่นๆ เพื่อที่จะสามารถบรรลุเป้าหมาย คือการได้กินองุ่นสุกฉ่ำบนต้นนั้นให้ได้ ทันใดนั้นก็มีกระรอกตัวน้อยตัวหนึ่ง มันไต่ออกมาจากต้นองุ่นต้นสูงนั้น พร้อมกับพูดว่า เจ้าคิดว่าเจ้าจะกินมันได้จริงๆหรือเจ้าสุนัขจิ้งจอก เสียงเล็กแหลมดังออกมาจากต้นองุ่นสูงนั้น นั่นใครกัน แน่จริงออกมาให้ข้าเห็นตัวซะดีๆ จิ้งจอกเอ่ยถามด้วยความตกใจ ฮ่าฮ่า ข้าอยู่ข้างบนนี้ เจ้าสุนัขจิ้งจอกได้มองหาเจ้าของเสียงนั้น จนได้พบกับเจ้ากระรอกที่เกาะอยู่บนกิ่งองุ่น จิ้งจอกจึงพูดทันทีว่า ใช่แล้ว ข้าจะกินองุ่นทุกลูกที่อยู่บนต้นพวกนั้นให้ได้ กระรอกหัวเราะ โอ้ อย่างนั้นเหรอ ฮ่าฮ่า แล้วข้าจะคอยดูว่าเจ้าจะทำได้ไหม เจ้าจิ้งจอกได้ยินดังนั้นจึงได้พูดว่า ฮ่าฮ่า เจ้าไม่ต้องมาหัวเราะเยาะเย้ยข้า ดูนะ ข้าจะพิสูจน์ให้เจ้าได้เห็น ว่าข้าต้องทำได้อย่างแน่นอน ข้าจะคอยดูก็แล้วกัน เจ้ากระรอกไม่พูดอะไรต่อ มันไต่ไปบนต้นองุ่น แล้วก็นั่งดูสุนัขจิ้งจอกกระโดดครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อที่จะกินพวงองุ่น สุนัขจิ้งจอกรู้สึกเหนื่อยล้า มันจึงนั่งลงพักและคิดหาวิธีอื่นๆแทน แต่เวลาก็ล่วงเลยมา มันก็ยังไม่สามารถหาวิธีได้ มันจึงพูดขึ้นว่า ข้านี่มันช่างโง่เขลาจริงๆ นี่ข้ากำลังดิ้นรนเพื่อพวงองุ่นที่แสนเปรี้ยวหน้าตาไม่น่ากินพวกนั้นหรือนี่ มันไม่เห็นคู่ควรกับความพยายามของข้าเลยสักนิด สู้อาหารอย่างอื่นที่ข้าสามารถหามันมาได้ อย่างง่ายๆกว่านี้ก็ไม่ได้ กระรอกหันมาถามจิ้งจอกทันที เจ้าพูดเช่นนี้แปลว่าเจ้าจะไม่กินองุ่นพวกนั้นแล้ว อย่างนั้นหรือ ใช่แล้ว เจ้าก็ดูพวกองุ่นน่าเกลียดน่าเกลียดพวกนั้นสิ ไม่เห็นจะน่ากินตรงไหนเลย ทันทีที่เจ้าจิ้งจอกพูดจบ มันก็เดินจากต้นองุ่นสูงต้นนั้นไปโดยที่ไม่หันกลับมามองต้นองุ่นนั้นอีกเลย ส่วนเจ้ากระรอกน้อยได้แต่มองตามหลังพร้อมพูดออกมาว่า นี่ความพยายามของเจ้ามีเพียงแค่นี้จริงๆล่ะนะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่สำเร็จ มักจะกล่าวโทษว่าสิ่งนั้นไม่ดี และจะดูถูกสิ่งสิ่งนั้นเสมอ พร้อมกับคิดว่ามันไม่คู่ควรต่อความพยายามของตัวเอง โดยหารู้ไม่ว่าตัวเราเองนั้นที่ไม่เพียรพยายามพอที่จะทำให้บรรลุถึงเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้